สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ 18 กันยายน 2567 จ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชคมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า ซึ่งวันนี้เด้อจ้าเป็นวันที่ 18 กันยายน ซึ่งเพิ่งเลขจะออกไปในวันที่ 16 ที่ผ่านมาจ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็ได้แนวทางเลขให้โชคสำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้จ้า มาฝากทุกท่าน หากท่านใดที่รอคลิปจากสาวภูปอ วันนี้สาวภูปอก็ได้มาทำคลิปให้เด้อจ้า สำหรับงวดที่จะถึงนี้จ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้าก็ได้มาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้อีกเช่นเคยจ้า นั่นก็คือสำนักโหนอีสานจ้า สำนักโหนอีสานจ้า วันนี้เด้อจ้า ท่านก็ให้ทั้งเลขวิ่งและก็เลขจับคู่จ้า วันนี้เด้อจ้า เลขวิ่งของสำนักโหนอีสานจะเป็นตัวใดบ้างมาชมกันเลยจ้า หนึ่ง นั่นก็คือ 18 เลขวิ่งของสำนักโหนอีสานในงวดนี้ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 งวดนี้นั่นก็คือวิ่งบอรอบนกับล่าง นั่นก็คือ 1 กับ 8 จ้าทุกท่าน 1 กับ 8 ส่วนเลข 2 โตวจ้า นั่นก็คือ 15 16 85 86 จ้า สำหรับงวดนี้ นี่ก็คือแนวทางของสำนักโหนอีสานจ้า ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมีความเมตตาส่งมาให้กับสาวภูปอในงวดนี้ เพื่อได้ทำคลิปให้กับ FC สาวภูปอและก็ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้จ้า งวดนี้บ่รอบนกับล่าง เป็นเลขวิ่งเลขตัวเดียว นั่นก็คือ เลข 1 กับเลข 8 จ้า สำหรับเลขวิ่งเลขตัวเดียว และต่อมาเด้อจ้าทุกท่าน เลขจับคู่ หรือว่าเลขสองตัวที่ทุกท่านจับตามอง นั่นก็คือ 15 16 85 86 จ้า สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้จ้า เลขวิ่งก็เข้ามาแล้วทุกงวดเด้อจ้าทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของสำนักโหนอีสาน ท่านก็ให้เข้าอีกคือกันจ้า สำหรับงวดนี้ทุกท่านต้องจับตาให้มองให้ดีจ้า และก็อย่าลืมนำไปลุ้นเด้อจ้าทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนัน และก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอเด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า